แม่เอายามาให้น้องกิน แม่ยาให้น้องกินก่อน เดี๋ยว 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 ออกสิ แม่ยาให้น้องกินก่อน ไหนละห่อยา แม่ยาให้ข้าวมันกินก่อนนะ ข้าวมันกินข้าวก่อน มันกินยา ยา นี่ ข้าวกินข้าวก่อนค่อยกินยา กินยานะ แม่ยาให้กิน ยาแก้คัน เดี๋ยวแม่เทให้แล้วก่อน แม่เทแบ่ง อ้าว นี่ ยัง ไอ้ด่าง ไอ้ด่างอย่านะ มากินข้าวนี่ มากินข้าวนี่ ให้น้องกินก่อน น้องกินยา นี่มันด่าง เดี๋ยวแม่ให้น้องกินยาก่อน น้องกินข้าวหน่อยก่อน เทก็แย่ง เทก็แย่งเลย จะได้กินไหมเนี่ย หืม มาข้าวมา ข้าวมา แย่งน้องกินหมด อ่ะ อันนี้อ่ะ กินยา นี่ กินให้หมด กินให้หมดลูก กินให้หมด อร่อยไหม ยาอร่อยไหม จะได้หายคัน อ่ะ ค่อยเคี้ยว ปลากระป๋อง กินยาเลย ปลากระป๋อง กินให้หมด กินให้หมด หมดแล้วลูก หมดแล้ว โบเบ โบเบ แม่เอายาให้น้องกิน พอละ รถมา เอ้า รถมา